กับการสั่งซื้ออะพี่ฟ้าพูดแค่นี้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ทุกคนควรจะมีแหละ ช่วงนี้ใกล้เข้าสู่ช่วงอิงฟ้ามหาชนสองแล้วคอนเสิร์ตนะคะ อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองในการที่จะมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นที่มาร์กหน้าต้องมีแหละ ตอนนี้เราเชื่อว่าของกินทุกคนน่าจะเยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวเราพี่ฟ้าค่อยปักช่วงตอนช่วงเวลาอื่นนะคะ อันนี้เรามาพูดคุยกันแล้วก็ใครที่อยากจะซื้อกระเป๋าหรือว่าตังหูรุ่นของ เอ็ม จี ไอ นะคะ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลย เอ่อ พี่ฟ้าลืมบอกว่าเวลาที่สั่งซื้อเนี่ย อย่ากด cancel นะ อย่ากดยกเลิกตะกร้านะคะ เพราะว่ามันตรวจสอบได้หลังจากที่จบไลฟ์ไป แล้วมันไม่มีกำลังใจในการจะมาไลฟ์ต่อนะคะ ใครที่อยาก F มั่นใจแล้ว F แล้วก็กดชำระเงินให้พี่ฟ้าด้วย ถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้เลือกที่จะชำระปลายทางอ่ะ ก็จะดีมากๆ <laughs> เพราะมันจะได้แบบนับออเดอร์ให้พี่ฟ้า เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ย ในทุกๆการไลฟ์เราจะมีการเช็คออเดอร์ว่าวันนี้ไลฟ์นี้ขายได้ไปเท่าไหร่เท่าไหร่นั่นเองก็เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าในทุกๆการมาไลฟ์กับร้านอิงอิงพาซ่านั่นเอง เชื่อว่าณเวลานี้คนน่าจะยังไม่เลิกงานหรือกำลังเรียนกันอยู่หรือกำลังทำธุระปะปังกันอยู่นะคะ หลายๆคนบอกว่าให้พี่ฟ้ามาเปิดร้านในช่วงแบบว่าค่ำๆได้ไหม น่าจะเป็นช่วงเวลาคนเลิกงานจริงๆมันก็ได้มันก็ได้แต่อย่างที่บอกว่าช่วงนี้พี่ฟ้าปรับเวลานอนน่ะ มัน มันค่อนข้างที่จะสี่ทุ่มไปแล้วเนี่ย energy มันจะเริ่ม drop ลงแล้วนะคะ ก็จะจะพยายามมาไลฟ์ช่วงประมาณสามทุ่ม สอง สาม สี่ทุ่มอ่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวมาปักพวกของกิน ใครอยากได้ของกินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริก คอลลาเจน หรืออะไรก็ตามนะคะ สามารถมา F ได้ในช่วงกลางคืน ตอนนี้ทุกคนฝากแชร์ไลฟ์ให้พี่ฟ้าหน่อยได้ไหมคะ ช่วยกดแชร์ไลฟ์หรือว่าช่วยกดหัวใจเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าหน่อย เรามาพูดคุยกันดีกว่าว่าเราอยากจะคุยกันเรื่องอะไร ระหว่างนี้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก่อนที่เราจะไปไลฟ์ขายบัตร meeting ฟิลิปปินส์กับเอ่อชาลอตของทางช่อง Miss Grand Thailand TikTok นั่นเองนะคะ ตอนนี้สามารถ โอ้ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ inter fan ส่งของขวัญให้เยอะมากในช่วงนี้รู้สึกดีใจมากๆ ขอบคุณนะคะ การกดหัวใจมันจะช่วยเปิดการมองเห็นให้พี่ฟ้าเท่านั้นเอง ทุกคนคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรมันรู้สึกแบบ อาจจะเป็นเพราะว่าห่างเหินจากการกินยามานานมากๆอะเนาะ ก็เลยเวลาที่เจอเอฟเฟกต์จากเรื่องอะไรก็แล้วแต่ มันก็เลยทำให้เราเหมือนแบบ down แบบทวีคูณ โอ้ พี่ฟ้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ down แบบทวีคูณ ซึ่งพี่ฟ้าก็มีหลายเรื่องให้ต้องคิดหลายเรื่องหลายราวนะคะ รวมถึงช่วงที่เรากำลังจะเริ่มสตาร์ทคอนเซปต์ต่างๆของคอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาชนสอง ก็จะมีความกดดันเข้ามาด้วย แล้วก็ทำให้เราคิดเยอะนู่นนี่นั่น เพราะว่าต้องบอกว่าคอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาชนแรกอะ เราทำมาตรฐานไว้ดีมากๆในเรื่องของการ control ของงานต่างๆนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยพี่ฟ้าก็เริ่มที่จะคิดว่าเราจะแบบมีอะไรที่มันแตกต่างนะคะ จริงๆพี่ฟ้าได้นำเสนอไปแล้วว่าอยากให้มีการเต้นการร้องที่เรา พี่ฟ้ารู้ว่าอิงฟ้ามหาชนสองรอบเนี้ย inter fan มาเยอะ มาเยอะกว่ารอบแรก เพราะฉะนั้นเราจะให้มีโชว์หรือว่าเพลงต่างๆที่มัน ที่มันเป็นเพลงสากลมากขึ้น หลายๆโชว์ที่ทุกคนแบบว่าอยากให้มี ที่รักระหว่างที่เราพูดคุยกันนะคะ ทุกคนสามารถที่จะ F กันได้เลยนะคะ นั่นก็คือที่มาร์กหน้าอันเนี้ยจริงๆอะพี่ฟ้าอยากรีสินค้าต่างๆของ Miss Grand ที่หู thank you so much นะคะ รีสินค้าต่างๆของ Miss Grand ที่คนอะเอามาปักน้อย แล้วก็แบบคนไม่ค่อยรู้ว่ามันใช้ดีจริงๆ เป็นสินค้าที่ตัวพี่ฟ้าใช้เองแล้วรู้สึกว่าชอบ ก็เลยอยากจะเอามาปักแล้วให้คนได้รู้จักสินค้าตัวนี้มากขึ้น นั่นก็คือเซรั่มรักแร้นางงามกับตัวที่มาร์กหน้า ใครที่ชอบใช้โคโลนหรือใครที่ชอบใช้โรลออน พี่ฟ้าอยากให้ลองเซรั่มรักแร้นางงามในตะกร้ากดได้เลย มันดีมากๆจริงๆ เพราะว่ามันสามารถแห้งแล้วก็ดับกลิ่นเหงื่อไปได้เลย ทุกคนเชื่อไหมว่าเดี๋ยวนี้มันมีนวัตกรรมที่เขาอะไปฉีดโบท็อกซ์รักแร้กันอะเพื่อไม่ให้มันมีกลิ่นหรือว่าไม่ให้แบบว่ามันเอ่อคล้ำอะแต่อันเนี้ยมันสามารถช่วยได้แต่ขออย่างเดียวโอ้ thank you so much ขออย่างเดียวขอให้ทุกคนอะขอให้ทุกคนอะใช้ประจำอย่างต่อเนื่อง พี่ฟ้ายังมีอยู่ที่บ้านอยู่ประมาณหลายกล่องมากๆอะเซรั่มรักแร้อะตอนช่วงก่อนเข้ากอง Miss Grand Thailand ก่อนจะประกวด Miss Grand กรุงเทพด้วยนะ คือใช้ใช้ดีแล้วก็มารีวิวให้ในคลิป TikTok ซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูจะเห็นเลย เพราะฉะนั้นเอ่อหนึ่งคือรักแร้จะไม่มีกลิ่นสองก็คือจะทำให้รักแร้เราอะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรกระจ่างใสขึ้นนะคะ ใช้แทนโคโลนหรือว่าหรือว่าใช้ใช้แทนโรลออนไปได้เลย เซรั่มรักแร้นางงามอะจริง เดี๋ยวปักให้เลยละกัน เผื่อคนมองไม่เห็น เนี่ย เซรั่มรักแร้นางงามอะขอเหอะ อยากให้มีจริงๆนะ Thank you for gift นะ my friends แล้วก็ที่มาร์กหน้าอยากจะให้มีเหมือนกัน เพราะว่าคนอาจจะนึกถึงน้อย หน้าพี่ฟ้าช่วงนี้ไม่ได้เข้าคลินิกเลยต้องบอกงี้ว่าเป็นคนเสพติดการมาร์กหน้าโคตรๆมาร์กใต้ตากับมาร์กเอ่อมาร์กหน้าพี่ฟ้าจะเอ่อก่อนนอนพี่ฟ้าจะมาร์กใต้ตาใช่ไหมช่วงเช้าพี่ฟ้าจะมาร์กหน้าก่อนแต่งหน้า ถ้าให้สังเกตนะคือหน้าพี่ฟ้าดีขึ้นจริงๆ แล้วก็รอยสิวรอยอะไรเงี้ยแต่เป็นคนที่ขี้เกียจโคตรๆเวลาจะดูแลตัวเอง ส่วนมากนะเมื่อก่อนก็คือจะชอบลัดทางลัดไปเลยทางตรงก็คือแบบว่าเข้าคลินิกฉีดหน้าไปเลยจบๆอะไรเงี้ยแต่พอเวลาเราไม่มีเวลาสิ่งที่เรามองหาคือของรอบตัวที่มันทำให้เราแบบดูแลตัวเองได้เช่นเดียวกัน พี่ฟ้าก็จะชอบมาร์กหน้า แต่ว่าการมาร์กหน้ามันเหมือนการเก็บเงินใส่กระปุกอะทุกคน เพราะอะไรรู้ปะ มันไม่ได้เห็นผลภายในครั้งสองครั้งที่เราใช้ แต่พอเราหยอดไปเรื่อยๆ พอมันเริ่มเต็มอ่ะ พอมันแน่นกระปุกอ่ะ feel นั้นเลยหน้ามันจะฟูแบบ แล้วใช้แบบมาร์กไม่ต้องมาร์กทุกวันอ่ะ มาร์กวันเว้นวันก็ยังหน้าก็ยังใส อันนี้มันเป็นแบบเจ็ดเอ่อเบอร์รี่เม็ด mix เม็ด <laughs> mix กันเจ็ดอย่าง mix berry เนี่ยทุกคนต้องมีจริงๆ ที่มาร์กหน้ากับเซรั่มรักแร้นางงามนะคะ คอลลาเจนใครอยากจะซื้อก็สามารถซื้อได้นะคะ เดี๋ยวพี่ฟ้าปักเพิ่มให้ สักครู่นะคะ คอลลาเจน มาละมาแล้ว คอลลาเจนอิงฟ้าที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นคอลลาเจนที่ช่วยบำรุงผมเล็บนะคะ แล้วก็ข้อกระดูกต่างๆ รวมถึงผิวด้วย อันนี้คืองงมากว่ามันครบมากจริงๆนะทุกคน คอลลาเจนอิงฟ้า คือมีทั้งในเรื่องของผมเนี่ย เวลาเรา มันดูแลในช่วงแบบว่าโคนผมตรงเนี้ยทุกคนสังเกตนะ เวลาที่เราแบบทำผมบ่อยๆ เจอเขาเรียกว่าเคมีเจอนู่นนี่นั่นบางทีมันจะทำให้เหมือนแบบว่าหนังคนเป็นรังแคง่าย หรือว่าแสบหนังหัวง่ายต่างๆ อันเนี้ยจะช่วยบำรุงแบบว่าโคนผมจนถึงแบบเส้นผมเลยนะคะ รวมถึงเล็บต่างๆ ใครที่ชอบทำเล็บอะชอบทาเล็บและหน้าเล็บอะพังอะต้องกินเหมือนกันนะจะช่วยบำรุงเวลาเล็บงอกเขาเรียกว่าเล็บมันงอกออกมาใหม่ มันจะช่วยแบบทำให้มันเขาเรียกว่าสุขภาพเล็บดีขึ้นนั่นเองนะคะ เล็บมือเล็บเท้า แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการชำระล้างลำไส้ด้วย ใครที่หน้าไม่ใส ชอบมีสิว ชอบแบบว่าผิวหมองต่างๆ อันนี้พี่ฟ้าอยากจะบอกว่ามันมาจากระบบลำไส้ด้วยนะ บางคนลำไส้ชอบกินอาหารที่มันไม่เป็นประโยชน์ บางทีมันติดค้างในลำไส้ เวลาเราไม่อึ เวลาเราท้องอืดอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราเป็นสิว ผิวไม่ผ่องใสนะคะ ตัวนี้มีพรีโบไบโอติกด้วยที่ช่วยในเรื่องของขับถ่าย ผิว หุ่น โอ้ครบเลย ผม เล็บต่างๆนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้แบบว่าซื้อไป ลองกินดูก็ได้นะคะ หรือว่าจะซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ เป็นของขวัญเหมือนแบบของขวัญ เอ่อ ในการดูแลสุขภาพต่างๆ แล้วก็ปุกหนึ่งราคาไม่แพงกินได้เป็นเดือนนะ เพราะว่าพี่ฟ้าจะให้ดู การซีลอันนี้คือถูกแกะแล้วนะ การซีลคือเขาทำมาอย่างดีอ่ะ เห็นปะ มีช้อนให้ มี มีช้อนให้แบบนี้ ตัก เออ ไม่ใช่ตัก เทซองเข้าไปแบบนี้ คือเขามาเป็นซองแบบเนี้ย คิดดูว่าบางทีเนี่ย เออพวกอาหารเสริมต่างๆ ถ้าแพ็คไม่ดีนะ มันมีอากาศหรือมีอะไรเข้านะ บางทีสับ เอ่อ บางทีผลลัพธ์มันก็จะทำให้ลดลงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่นี่เขาซีลมาอย่างดีอยู่ในถุงแบบนี้นะ แล้วทุกคนก็เทลงไปหรือจะไม่เทก็ได้นะคะ แล้ว แล้วเราเวลาเราทานหมดเรียบร้อยยังเก็บกระปุกไว้ใส่แบบเกลือน้ำตาลใส่อะไรในห้องครัวได้ด้วย ซึ่งมีประโยชน์มากๆ เพราะว่าเขาแพ็คมาให้อย่างดี มีช้อนให้เวลาที่เราจะกินนะ พี่ฟ้าบอกเลยว่าคอลลาเจนตักประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนก็ได้นะคะ โรยบนก๋วยเตี๋ยวโรยบนส้มตำหรือว่าเอ่อใส่น้ำก็ได้สำหรับคนที่ กินคอลลากินคอลลาเจนไม่เก่งเอางี้พี่ฟ้าก็เป็นกินคอลลาเจนไม่เก่งบางทีเราจะกลัวการเหม็นคาวต่างๆทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อนว่าคอลลาเจนน่ะมันทำมาจากปลาอันเนี้ยเป็นปลา เป็นไดเปปไทด์ซึ่งมันแน่นอนว่าบางคนถ้ากินไม่เป็นมันจะหลีกเลี่ยงยากกับการที่จะมีกลิ่นของกลิ่นของแบบคอลลาเจนจากปลาแต่พี่ฟ้าแนะนำว่าให้กินกับเอาไป mix กินกับชาเขียวก็ได้ชาเขียวชาลอตน่ะเอาไป mix คนกันก็ได้เพื่อว่ามันจะได้มีกลิ่นของชาเขียวช่วยหรือกินกับกาแฟก็ได้กินกับโอวัลตินกินกับ เอ่อน้ำชงได้หมดเลยนะคะหรือว่าจะไปโรยบนก๋วยเตี๋ยวโรยบนข้าวโรยบนส้มตำคือได้หมดเลยสำหรับคนที่ทานไม่เก่งนะคะจิ้มกินกับลูกชิ้นจิ้มกินกับอะไรเงี้ยยังได้เลยนะคะถ้ากลัวคาวจริงๆไม่อยากพูดไม่อยากพูดแบบว่าขายแบบโอ้
อ่ะจิ้มกับอันนี้เลย
ทุกคนมันไม่คาวเลยไม่ไม่นี่เลยเอาจริงอ่ะ ความคาวของเลเวลของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะรู้สึกว่าคนที่ไม่เคยทานมันอาจจะมีได้บางทีมันปะแล่มปะแล่มแต่ ทุกคนฟังไว้นะคอลลาเจนที่ดีนะบางทีมันต้องมีกลิ่นบ้างเพื่อให้รู้ว่ามันเป็นความเขาเรียกว่าเป็นเอ่อ ไดเปปไทด์แบบแท้อะไม่รู้จะพูดยังไงใช้คำศัพท์ไม่เป็น จริงๆขอบคุณค่ะ ต้องมี นะคะผสมกันไปเลย แต่คอลลาเจนยังคอลลาเจนหนูยังปักไม่ได้ถูกไหม ปักได้ไหม เอ้ยไม่ใช่ชาเขียว
หมดแล้ว
หมดหรือเปล่า
ไม่ใช่มันติดกับไอ้นี่ไหม ติดกับ
ผลิตภัณฑ์ ยัง
ยังไม่ได้เนาะ ยังปักไม่ได้นะคะ ไปซื้อกับน้องๆได้สำหรับชาเขียวนะคะของพี่ฟ้ายังติดพรีเซนเตอร์มันยังปักไม่ได้ เนาะ ทีนี้ขอย้อนกลับมาที่มีเรามีที่มาร์กหน้าปะ
ในเนี้ยนะ
ในเนี้ย
อืม
อ่าให้ก่อนแป๊บนึง
แต่ในใน market อะมีอยู่นะ
มีอยากให้เขาเห็นว่าแบบว่าที่มาร์กหน้าเราเป็นยังไง
เดี๋ยวลองไปดู
โอ้ย
โอ้ จะร้อยออเดอร์แล้วทุกคนเพราะฉะนั้นช่วยกันสั่งซื้อแล้วก็อย่าอย่ากดยกเลิกนะคะช่วยกันชำระด้วยเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้านะคะ เอ่อมีทั้งหมดโอ้โห คอลลาเจนอ่ะ หนึ่งแสนสองหมื่น มิลลิกรัมนะคะแต่ว่ากระปุกเนี่ยจะมีน้ำหนักทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนั่นเองซึ่งกระปุกหนึ่งก็สามารถที่จะทานได้แบบเอาจริงเป็นเดือน ไม่จำเป็นต้องทานทุกวันก็ได้นะที่รักถ้าสมมติว่าผิวดีอยู่แล้วแต่แค่อยากจะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง นะจ๊ะผิวดีอยู่แล้วชำระแล้วขอบคุณครับระวังลูกได้โอเคพี่ฟ้าวางไว้แค่นี้นะ เดี๋ยวจะเอาที่มาร์กหน้าเซรั่มรักแร้มีปะพี่หมี
อะไรนะ
เซรั่มรักแร้นางงามอะ
บ้านนี้ไม่น่ามีของหรือเปล่าบ้านนี้
แล้วตอนนี้นะของเขิงที่จะมาวางขายก็จะไม่มีแล้วเพราะขายดีมากงงนะคะ ที่รักค่ะช่วยกันเอฟด้วยนะรู้ปะ เป็นกำลังใจให้เวลาที่มาไลฟ์จะได้มีกำลังใจ จะร้อยออเดอร์แล้วแป๊บแป๊บทุกคนเก่งมากเลยรู้ไหมแป๊บแป๊บเนี่ยจะร้อยออเดอร์แล้วที่ชำระแล้วนะที่โอนแล้วอ่ะ คือเก่งมากเลย ถ้าในครึ่งชั่วโมงนี้สามารถขายได้ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนี่คือเก่งมากๆนะ บอกเลย อิงอิงพาซ่านี่คือจะมาเปิดขายทุกวันเลยบอกเลย กำลังใจมาแน่น นะคะ มา นี่ทุกคน
เซรั่มรักแร้
สินค้าที่มันต้องมีเดี๋ยวจะเอากลับบ้าน เซรั่มรักแร้นางงามเขาจะมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้ใช่ไหม หนึ่งกล่องมีกี่ซองอะที่ให้ไปอะหนูจำไม่ได้ละ อ่าห้าซอง ห้าซองบ้าหรือสิบห้าดิ
เซรั่มรักแร้กล่อง
ห้า ห้าปะ
ห้าปะ
ถ้าหนูจำไม่ผิดเขาจะให้มาเป็นกล่องแบบนี้ที่รักบางคนอาจจะเข้าใจว่าหนึ่งกล่องอะคือหนึ่งซองหรือเปล่าสำหรับเซรั่มรักแร้นางงามนะเดี๋ยวพี่ฟ้าขอกลับไปปักเซรั่มให้ให้ แฟนๆก่อน
ทุเรียนภูเขาไฟฟูจิ
นี่เซรั่มรักแร้นางงามจะเป็นอย่างนี้ที่รักมันจะเป็นซองแบบนี้ทุกคนสามารถที่จะ
นี่นี่กล่องหนึ่งเป็นอย่างงี้
แบ่งพกพาไปได้แบ่งพกพานี่หนึ่งกล่องจะเป็นอย่างนี้นะคะซึ่งแกะมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หนึ่งกล่องมีซองแกะไปเลยดีกว่า
แกะแล้วก็ดูด
นะ มันสามารถพกพาได้นะ
เจลลี่เหรอ
สมมุติว่าหนู
ดูดมัน
จะไปต่างจังหวัดจะไปต่างประเทศนะคะหนูก็สามารถที่จะหนูอะ
นี่กินเร็ว
<laughs> หนูก็สามารถที่จะพกพาไปได้แยกซองไปเลยอย่างเงี้ยบางทีเราพกโคโลนบางทีอาจจะหกเลอะเทอะนู่นนี่นั่นแต่อันเนี้ยคือหนึ่งกล่องมีห้าซองแกะออกมาเราจะเป็นอย่างนี้
กินได้เนาะ กินได้เลย ขออันเล็กๆอ่ะ
เห็นปะ
เดี๋ยวจะไปละ
แต่ว่ากล่องของเขามันฉลาดว่ะเอาจริงนะมันจะจะแพ็คเก็บแบบนี้ก็ได้นะที่รักหรือว่าจะแกะอย่างนี้ก็ได้ แกะเนี่ยมันจะมีตัวให้แกะเป็นเหมือนแบบรอยปุๆอยู่อะ เนี่ยเห็นรอยปุๆปะ รอยปุๆด้านข้าง เนี่ย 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 พอแกะออกมาแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ พี่ฟ้าไม่มีเล็บ แกะออกมามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไว้ตั้งไว้ใน เอ่อ ไว้ในห้องน้ำ ไว้ในห้องแบบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย จะให้ดูว่าหนึ่งซองคือหนามาก หนาไม่ไหว หนึ่งซองอ่ะ พูนมากดูเหอะ
มันหล่นไปอ่ะ
แล้วราคาเนี้ยทุกคนใช้ได้อ่ะเกินเดือน เกินเดือนจริงๆ รอยปะ <laughs> โบราณเนาะ เปิดฝาหมุนออกมาแล้วจะให้ดูเนื้อตัว เอ่อ ตัวรักแร้นางงามอะนะ มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วที่รักก็
พูดไปบ้าง
ทาไป
ปูไป
ตรงรักแร้ แห้งเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะนะ แล้วก็เก็บกลิ่นคอ โอเค แล้วก็เก็บกลิ่น เอ่อ เขาเรียกว่ารักแร้เราได้ดี
มันพูดไป
ทุกคนมันจะดีแค่ไหนถ้าหากว่าเรามีตัวที่แบบเซรั่มหน้า แล้วมีเซรั่มรักแร้ด้วยใครที่เป็นแบบหนังไก่ ใครที่เป็นแบบผิวด้าน ผิวคล้ำ ตรงบริเวณรักแร้เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ดูดิ นุ่มเลยอะ ไว้นักขนาดทาฝ่ามือนะ นี่คือนุ่มเลยอะ นุ่มเลยอะ
ขโมย ขอลองดูบ้าง
เนี่ยนุ่มเลย เห็นปะ
ช่วยกินบ้าง
บำรุงไปด้วย
เนี่ย
แล้วก็กลบกลิ่นรักแร้
แข็งมาก
หวานไหม
ไปได้ด้วยพี่ฟ้าจะขอเช็ดออกหน่อยนะคะเพราะว่า
นิ่มเลย นิ่มยังขอชิมนิดนึง
ทาไว้บนฝ่ามือ
พี่สาว
เมื่อเช้าทามาแล้วนะคะ ที่รักแร้เพราะฉะนั้นแล้ว
อืม
กินให้หมดค่ะ
จึกหนึ่งก็คือใช้ได้ทั่วรักแร้แล้ว แล้วก็เป็นซองแบบนี้ในหนึ่งกล่องมีห้าซอง
คือ รอแป๊บนึงรอฟ้ารอฟ้า
ในหนึ่งกล่องเนี่ยมีห้าซอง ปักให้แล้ว เพราะฉะนั้นรีบ เอฟ กันเลยกับเซรั่มรักแร้นางงามนะคะ
อร่อยนะ
อันนี้อยากให้ทุกคนมีจริงๆ เอฟ กันหรือยัง
มันกำลังเป็นไก่ฉีก
เอฟกันแล้วกดชำระสั่งซื้อเออ
มันมันเปรี้ยว
สั่งซื้อกันแล้วกดชำระด้วย โอนให้พี่ฟ้าด้วยนะคะ ไม่แคนเซิลของดีๆอ่ะ
มันร้อน
เอาไปเถอะ เพราะว่าตัวนี้เหมือนของจะไม่ค่อยมีแล้ว
มันเลยอบ
ของมันจะไม่ค่อยมีแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าหมดรุ่นเนี้ยเขาจะผลิตอีกหรือเปล่าพี่ฟ้าไม่รู้นะ
มันอบร้อนมากเลยกิน
เพราะว่าตัวพี่ฟ้าเองเคยถามตอนที่เขายังไม่ได้มี TikTok ขายของใน
กินหูอึ่ง
TikTok เคยถาม แล้วก็มันไม่มีของ
มันจะออกเปรี้ยวนิดนึงเพราะมันร้อน
นะเพราะฉะนั้นรีบตัดสินใจ พี่ฟ้าชอบดึงสินค้าที่มัน ใช้เองแล้วใช้ดี เอามาแนะนำให้ทุกคน ให้แฟนคลับ โดยเฉพาะแฟนคลับเรา
เราเหรอ
ห้ามพลาด
ไม่เอาช่องเรา
พี่ฟ้าเช็ดกล้องแป๊บนึง
ติ๊ก ไม่เอาช่องเรา
อืม
พี่ฟ้าอร่อยกินดิ
แป๊บนึงกินเลย ขายของอยู่ค่ะ หาเงินอยู่เนาะ ต่อไปนะคะ ตัวมาร์กหน้า เดี๋ยวพี่ฟ้าสลับปักหมุดให้ แต่ว่ามันมีอยู่ในหมุดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะเลือกในตะกร้าได้เลย
พี่แวนสวัสดีครับ
ทำอะไรอ่ะ
ต่อไปเนี้ยเป็นที่มาร์กหน้า
กินทุเรียน
ที่มาร์กหน้าหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีทั้งหมดสามแผ่นด้วยกันนะคะ พี่ฟ้าแนะนำถ้าสมมุติว่าหน้าพัง
พี่แวนทุเรียน
มากๆ แบบว่าโดนแดดแรงๆหน้าพังมากๆ อยากกู้ผิว ก็ให้ใช้แบบสามวันติดไปเลย แต่ว่าถ้าหากว่าหน้าไม่ได้แบบ ไม่ได้ต้องการจะบูสต์ในระยะเวลาแบบด่วนอะ
ใครเดี๋ยว
ก็วันเว้นวันได้ วันเว้นวันได้ เพราะว่าห่อมาร์กหนึ่งอะมันฉ่ำมาก
แอบเปรี้ยวแต่อร่อย
เวลาที่เรามาร์กหน้าทุกคนมันจะมีน้ำพวกน้ำที่อยู่ในซองอะ
คนละห้าหมื่น
น้ำตัวเซรั่มของตัวมาร์กอะ
อันนี้ไลฟ์ที่ไหนติ๊กต็อก
บีบมันออกมาแล้วก็ทาช่วงคอทาแขนได้ด้วยนะคะ พี่ฟ้าจะชอบทำแบบนั้น
อะไร
อันเนี้ยมันเป็นเบอร์รี่ แล้วก็มีพี่ฟ้าชอบตรงที่ว่าเขามี whitening พอมันมี
เราเรียก
whitening แปลว่าอะไร เพื่อเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวหน้า เพราะฉะนั้นทุกครั้งหลังมาร์กเนี่ยหน้ามันจะ
โอเค ตรงนี้เนี่ย
เขาเรียกว่าหน้ามันจะนุ่ม
ชามชาม
แล้วก็กระจ่างใสในเลเวลหนึ่งเลยนะคะ
ชามเนี้ย
ให้ใช้เป็นประจำสามห่อ ห่อใหญ่มาก มาร์กหน้าเนี่ยนะ
หนูลืมลืมถือกล้อง
ต้องมีตีไปก็คือหนึ่งกล่องใช้ได้หนึ่งอาทิตย์ ถ้าใช้วันเว้นวัน
ไม่มีเนี่ย
วันเว้นวันเนี่ยตีไปว่าหนึ่งกล่องหนึ่งอาทิตย์นะคะ
เพราะว่ามือถือเครื่องนี้
แล้วถ้าหนึ่งอาทิตย์ผิวหน้าไม่ดีขึ้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าเราใช้ประจำอย่างต่อเนื่องจริงๆ มาร์กหน้าแบบใหม่ กล่องเขาทำมาใหม่ปะเหมือนพี่ฟ้า ไม่แน่ใจ
เปิด
ใช้มาร์กยี่สิบนาที อ๋อ เราไม่ต้องล้างออก ที่รักอาจจะเข้าใจว่าการมาร์กหน้า มาร์กเสร็จเราต้องล้าง แต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องมาร์กนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมาร์กก่อนนอนดีกว่า พอมาร์กก่อนนอนปุ๊บแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งแล้วก็ซึมไปเลย ตื่นเช้ามาหน้าจะได้ฟูนะคะ ฟูแบบฟูฟ่อง สองอย่างนี้ต้องมีเดี๋ยวจะเอากลับบ้าน บอกเลยว่าจะขอกลับบ้านนะคะ ไม่ต้องล้างแล้วไหม <laughs> ไม่ต้องล้าง
เออช่องทางไปที่แค่
พี่ฟ้าจะขโมยกลับบ้าน <laughs> เพราะว่าไม่มีของ ไม่มีของจริงๆ เซรั่มรักแร้นางงามอ่ะ ทุกคน โดยเฉพาะแฟนคลับพี่ฟ้า อยากให้ซื้อ ซื้อได้ไหม มาร์กไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวต้องขึ้นไลฟ์ต่อไงที่รักไม่ได้ ส่วน accessory ต่างๆนะคะ ที่เป็น เอ่อ accessory ต่างๆ ที่เป็นตัวต่างหูเอ่ยกระเป๋าเอ่ยนะคะ รุ่น เอ็ม จี ไอ ใครที่ชอบแต่งตัวชอบอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะซื้อ F กันเข้าไปได้อืมอืมอืม
ก็กลับพรุ่งนี้
พี่ทีมนี่คือทุเรียนของเราเหรอ
ใช่ที่หายอ่ะ
หมดไปยัง
ดูในในตะกร้ามีป่ะ
ดูให้หน่อยเดี๋ยวมีปะ
ไม่
อย่ากินเยอะนะอิงฟ้า
เออแล้วเด็กกิน
เออ
น้ำอัดลมอีก
เขาไม่ให้กินกับน้ำอารมณ์
ดูให้ ดูให้หน่อยดูให้หน่อยเร็วจะปักเร็ว
เขาเขาไม่ให้กินกับน้ำอารมณ์
เดี๋ยวให้
เปลี่ยนน้ำไปเปลี่ยนน้ำไปเปลี่ยน กดครึ่งหนึ่ง เท่อยู่ห้องนู้นใช่ปะ
อ่า
เดี๋ยวพี่ไปคุยงานแป๊บ ระหว่างรอชา อะไร
เฮ้ยอร่อยอ่ะมันแบบ มันยกล่องฟักทองแตงไทยเลยอ่ะ
อร่อย
มันไม่ไม่ไม่ฉุนอ่ะเฮ้ยเอาดีๆ
อร่อย
ทุเรียนอร่อยมาก
ถึงยังถึงยัง
กินไวมาก กด F กันหรือยังรักแร้เซรั่มนางงามอ่ะ แคะฟันแป๊บนึง ติดฟัน ที่รัก F กันหรือยังเซรั่มรักแร้นางงามกับที่มาร์กหน้าน่ะมันต้องมีนะวู้ จะสองร้อยออเดอร์แล้วจะบ้าเหรอ พวกแกจะบ้าเหรอ เมื่อกี้เราคุยกันยังไม่ถึงร้อยออเดอร์เลยตอนนี้จะไปสองร้อยออเดอร์แล้ว กลับมาที่ตัวที่มาร์กหน้าค่ะที่รักพอเอาไว้ถึง เร็วเดี๋ยวเขาจะขึ้นไลฟ์ไว้นี่ละ meeting ฟิลิปปินส์ วันนี้เอาให้ถึง สี่พัน <laughs> ตกใจ ตกใจเหมือนกัน ที่มาร์กหน้าที่รักมันใช้ดีจริงๆอยากให้ได้เอาไปใช้กันมาร์กไปเถอะนะเอาจริงๆแกะให้ดูดีกว่า ชอบขายแบบ real ๆอ่ะ มันจะได้ซื้อกันแบบเข้าใจเป็นตรงกัน ไม่ได้เอ๊ะมาพูดพี่ฟ้ามันใช้ดีจริงเหรอ กดตะกร้ากันเลยนี่ที่มาร์กจะเป็นแบบนี้ที่รักมันมีน้ำอยู่ในนี้เดี๋ยวเราตั้งไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวน้ำหก เวลาเรามาร์กแหมไม่เกรงใจนี่จะประกบที่หน้าแล้วนะ เสียดายว่ะ แต่ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นตัวมาร์กไงว่ามันเป็นเช่นไรสวัสดี
Hi
ตัวมาร์กมันเป็นแบบนี้
เฮ้ย
แล้วมีที่ตั้งไหมอ่ะ
ใครหรอ
ไปไลฟ์ในติ๊กต็อก
ใครหรอ เยซันเหรอ
พี่ซันหล่ออยากทำผมใหม่
ที่มาร์กเป็นแบบนี้
เปรี้ยว
ที่รัก มาร์กที่หน้านะไม่ต้องไปมาร์กที่อื่นเขาทำมาให้ชัดอยู่แล้วว่านี่คือตาจมูกปากตาจมูกปากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วแปะให้มันตรงจุดเนาะ
แล้วมันมี TikTok เปล่า
สิ่งสำคัญคือเวลาแปะแปะให้มันพอดีกับหน้าแล้วก็ดึงให้มันแบบว่า ให้มันแบบปิดให้มันมิดหน่อย
ได้หรอ
ไลฟ์กี่ชั่วโมง
นั่นเองนะจ๊ะอู้ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
พี่ไลฟ์มาชั่วโมงเดียว
เนื้อฉ่ำมากๆฉ่ำสุดๆเดี๋ยวจะให้ดูนี่เสียดายว่าเราเก็บไปได้ปะ
แต่ไม่
ตามไปครับ
เยซันเยซันมามาร์กหน้าเร็ว มาเร็วๆจะให้ดูแม้ว่าหน้าพี่ซันอาจจะไม่พอ
ลืมตาม
แต่ว่า <laughs> ไม่เป็นไรอาจจะให้ดูเธอมาร์กไปเลยระหว่างฉันรอไลฟ์
เอามาปะ
จะไลฟ์แล้วบอกนะ
จะแล้วเพราะว่าอีก สิบห้านาที
โอ้ย
อุ้ย
อีกสักห้านาทีจะลงไลฟ์แล้ว อ่ะ มาให้พี่สะมาให้ดู ก็มาร์กอย่างเงี้ย ทิ้งไว้เลยแล้วไม่ต้องล้างออกตอนกลางคืน แล้วมันจะมีน้ำแบบนี้
ฉันเอาโทรศัพท์ไว้ไหนอะ
อืม
เนี่ยเห็นป่ะมันจะมีน้ำแบบเนี้ย ตัวเซรั่มเนี่ย
ก็ไปทาต่อได้
ใช่ แต่ว่าหนูอ่ะจะไม่ค่อยเอามาทาหน้าหรอก หนูจะชอบเอามาทาแบบช่วงคอ
เด็ด
แล้วก็ช่วงมืออะไรเงี้ย ให้มันแบบบำรุงได้เหมือนกัน
หนูไม่ชอบมอมออะ
ได้เลยแบบว่า โหถึงสะดือ โอ้
เย้ตาหล่อนนะกลัวมาก
ตาเหี่ยว
ห้านาทีจะลงไลฟ์แล้ว เร็วโห
อยากกินน้ำอัดลมนะ
อุ๊ยมา
นะ
มาปุ๊บรู้สึกว่าหน้าดีเลยอ่ะ
เรามีไอ้นี่ไหม
จริง
อ่าไอ้นี่
มันมัน mix เบอร์รี่เจ็ดอย่าง บางมาร์กอะเขาไม่ได้ใส่เบอร์รี่เยอะขนาดนี้นะ
สายไฟอะ ปักสามตา
อันนี้คือเจ็ดอย่าง
ตา
พูดนึกไม่ออก
อ่านไม่ออกมันเป็นภาษาอังกฤษ
รักษาตามมาโดนใจ
มันเป็นเบอร์รี่เจ็ดชนิดซึ่งมันเป็นภาษาอังกฤษไงอ่านไม่ออกไง ก็เลยแบบว่า เออ อ่ะ ซื้อแล้วไปอ่านกันทั้งหลัง ทั้งหลังกล่องเอา
เรามี TikTok อ่ะ
แล้วทุกคนอย่าลืมกดโอนชำระกันด้วยนะคะ ตอนนี้ที่เอ่อ ชำระมาแล้วก็น่ารักมากๆเลยขอบคุณมากๆนะคะสองอย่างที่อยากให้มีนะ
ทำไมดูคิ้วเข้มขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฟ้าค่อยมาปัก
พอเปลี่ยนผมแล้วหน้ามันชัดขึ้น
จริงๆหลังจากที่พี่ฟ้าลงไลฟ์ไปแล้วอะทุกคนก็สามารถ
อ้าวแล้วทำไมถึงเปลี่ยนผมอ่ะ
เอฟได้นะ หมายถึงว่าพี่ฟ้าจะปักตะกร้าไว้ตรงข้าง
อุ้ย
มีอะไรอีกคะ
เอ่อช่วงข้างๆของช่อง
อ๋
เพราะอะไร
ตรงตรงกล้อง
อ
ตรงคะ
ตะตรงตรงช่องตะกร้า ทุกคนสามารถกดไปซื้อตามหลังได้
พอทำผมทรงนี้แล้วหล่อเลยอ่ะ
เพราะว่าจะปักไว้ให้เอากลับบ้านค่ะ
เต่าเธอมีคู่แข่งแล้ว
ทรงไหนก็หล่อค่ะทรงก่อนหน้านี้ก็หล่อ
อะไรไม่เอากลับเอ่ย
อุ้ย
เอากลับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ยายเต่าไม่ค่อยโอเคนะ
เอากลับหมด <laughs>
แฮชแท็ก
อะไร
จริง
คุณนี่คุณโซไคโน
คือพูดว่าแท็กแฟนในคอมเมนต์อ่ะ
ๆ พี่ซันพี่ซัน
ใช่เหรอ
ฮะ
มา
อืม
อือ
อ่ะ
อยากให้เขาทำมาให้แผ่นใหญ่กว่านี้นิดนึงได้ไหมคะ
เหมือนหมีแพนด้า
เฮ้ย
เอาใส่กระเป๋าไว้หน่อย
ฮะ
ของเขาให้ไลค์เฉยๆ
ไม่ เวลาเราไลฟ์เราจะได้เอาไว้ตั้งโชว์ไง
เราไม่ซื้อหน่อยเหรอ เขาถามตานะ เอาพี่ไว้โชว์
หนึ่งกล่องมีสามซองที่รักใช้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ถ้าใช้วันเว้นวัน แต่ถ้าสมมุติว่าใช้ทุกวันนะก็ได้ใช้ได้สามวันนั่นแหละ
มันเปรี้ยวปะ มีความรู้สึก
อุ้ยแต่เซรั่มรักแร้นางงามดีจริงนะ
นะ ดีจริง
เพราะว่าปกติเราตัวเปรี้ยวใช่ไหมพอใช้ปุ๊บอะ
มันอร่อยแต่แบบมันมีความเปรี้ยวปลายๆอ่ะ
ดีจริง ดีจริง
มันสามารถใช้ได้ทุกวันด้วย
ใช่
แล้วมันเนี่ย เอาน้ำน้ำมันมาแทบๆที่มือ แทบๆที่แบบหน้าเงี้ยได้เลยนะคะ โหทุกคนมันเป็นสินค้าที่คนไม่ค่อยพูดถึงอะแล้วพี่ฟ้าอยากให้แบบแฟนคลับได้เอาไปใช้เพราะมันใช้ดี
ขอกินอันนี้ เล็กๆอืมแต่อันนี้ไม่เปรี้ยวนะ
ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อแบบเคาน์เตอร์แบรนด์
เกิดจากอะไรอะ
มันลูกเดียวกันปะเนี่ย
แบบใหญ่ๆเลย
เฮ้ย
อันเนี้ยคือใช้ได้
แล้วแต่
เริ่มแล้ว
แบบดีสุด
เราออกได้ยังอะ
ๆนะคะ
เริ่มแล้ว
ประมาณยี่สิบนาทีอะสิบห้ายี่สิบนาที
เริ่มแล้วเริ่มแล้วมีความรู้สึกอ่ะ
ไลฟ์ตรงไหนตรงนี้ปะ
กว่าพี่ฟ้าจะลงไลฟ์ค่ะเดี๋ยวไลฟ์
ตรงว่า แล้วคุณแวนดี้ไปไหนอ่ะ
นี่ไง
พี่ว่าอยู่ห้องนู้น
พร้อมแล้ว มาตั้งกล้องบีบ เดี๋ยวพี่แวนมาก็จะลงไลฟ์แล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย
ชาลอต
รีบ F กันเยอะๆเลย
หน้าเธอดีขึ้นเลยปะ
ไอ้พวกเศร้า
เฮ้ย
มีสดใสแล้ว
ไอ้พวกเศร้าสูบนะ
ไม่ใช่สดใสธรรมดา
แปลว่าอะไรวะ
เดี๋ยวต่อไปนะคะ พอพี่ฟ้าลงไลฟ์เนี่ยสามารถไปเจอกันได้นะคะ
อร่อยปะ เปรี้ยวปะ
ทางเพจ เอ่อ ไม่ใช่ทางเพจทาง TikTok
เปรี้ยวปลายปลาย
อันเนี้ย
ของ Miss Grand
มันมามันมีอยู่นานมากแล้วนะ
Thailand นั่นเองใส่แว่นแล้วมันสะท้อนแสงนะนะคะ
เอวเธอเล็กเหมือนฉัน
ของ
แล้วเดี๋ยววันนี้อิงอิงพาซ่าก็น่าจะเปิดอีกทีหนึ่งช่วงประมาณ
เลยอะ
เป็นของเวียดนาม
สองทุ่มสองทุ่มสามทุ่ม
ฮะ
สี่ทุ่มประมาณนี้นะคะ
ยี่สิบสาม
ใครที่อยากจะสั่งซื้อพวกน้ำพริกเอยพวกคอลลาเจน
มันกินยังไงอ่ะ
เฮ้ยอันนี้หมดอายุแล้ว
เอย หรือว่าไม่แน่อาจจะดูทุเรียนก่อนว่า
ฮะ
หมดอายุแล้ว
ถ้ามันพอก็เดี๋ยวพี่ฟ้า
ใครบอก
จริงเหรอทำไงอ่ะ
จะเอามาปักให้สำหรับของกิน
แต่มันนานแล้วตั้งแต่สมัย
รวมถึง accessory รวมถึงพวกผลิตภัณฑ์ดูแลตัวเองอะไรเงี้ยพี่ฟ้าจะเอามา
ใครบอกแล้ว
นี่ไงเธอไม่ต้องไปซื้อเธอโหลดแอปมาเธอมีใช้เลยเนี่ย
ขายใหม่ตอนช่วงตอน ช่วงตอนเย็น เอ่อ ช่วงตอนหัวค่ำอีกทีหนึ่ง
หนูมีที่ห้อง
เดือนนี้ค่ะหมดเดือนนี้ค่ะเฮ้ย
นะคะ รอน้ำหอมได้เลย กดตะกร้ากันเยอะๆนะคะ
หมดแล้วจบ
อื้อหือ
เดี๋ยวนะทำไมเครื่องนี้มีเน็ต
โหดอยู่เหมือนกันนะ
มันละมันแบบยุบยิบแล้วอะ
แป๊บๆจะสามร้อยแป๊บๆจะสามร้อยออเดอร์แล้วอะ
มันซึมเข้าหน้าไง
มา
มัน
พวกแกก็โหดเกิน
ดูออกเลย
ครึ่งชั่วโมงอะ บ้าไปแล้ว
มันทำปฏิกิริยากับเซลล์ใน
ชาลอตหอมมาก อยากหอมมาก
ชาลอตกับหนูใครสวยกว่ากันนะพูดตรงๆพี่เต๋า
ขอบีบพี่แวนหน่อยดิ
ก่อนนะ
บีบ
เอาดีๆ
ถ้าพูดถึงความน่าสนใจอ่ะ
ถามผู้ชายแท้ดีกว่า
เอ๊ะ
เจมส์ระหว่างพี่กับชาลอตใครสวยกว่า
โอ้ พี่ชาลอตไงครับ
เออเปรี้ยว เฮ้ย เออเปรี้ยว
เจมส์ไม่โอเคละ
โอเคพี่ไงพี่ไง
ง่ายๆ
เห็นไหมล่ะ
จบ
เอายัง
แต่ไม่ได้เปรี้ยวเน่านะ
กระเป๋าอยู่ไหนอะพี่
ว่าไง
มันเปรี้ยวกรดมันเป็นกรดเวลา
กระเป๋าอยู่ไหน
ไม่เดี๋ยวอาจารย์
มันร้อน
เอาเอาคอมเก็บก่อนไหม
บอกว่ามันร้อน
ใช่เวลาร้อนมันเป็นกรด
คอมจะได้ตั้งได้นะ จริงๆอะเอามาตั้งนะ
นี่ไงมันมีที่ตั้งอยู่
อ๋อโอเค
ผมจะได้บอก
ทุกคนลงไลฟ์แล้วนะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนหนึ่ง เออไม่ไม่ใช่ประมาณสองทุ่มสามทุ่มสี่ สองทุ่มสามทุ่มประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ขอบคุณสำหรับของขวัญ ขอบคุณสำหรับยอดสั่งซื้อนะคะ ใครที่ชำระแล้ว
สบายเลยเหรอปะ
เอาสินค้าดีๆไปใช้ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ชำระหรือว่า เอ่อ อยาก